ก็เป็นว่าสำหรับการเล่นวันแรกของผมคือผมรู้สึกว่าการเล่นของผมในวันนี้คือผมเล่นได้แย่มากผมรู้สึกว่าตัวเองแบบ ทำอะไรพลาดหลายๆอย่างก็ขอโทษสำหรับ การเล่นในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอโทษขอโทษขออภัยสำหรับ ภาพที่มันออกมาได้ไม่สมบูรณ์แบบอะไรเท่าไหร่เพราะว่าคอมกากชิบหายนะครับ ก็ไปว่าเอายังไงก็เดี๋ยวไปรับชมเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ
รอปัดทิ้งได้เลยได้
ได้ครับได้ครับได้ครับ อันนั้นคือถือว่าจบ story แล้วผมก็จะปัดทิ้งในในกรณีที่ว่าให้ลงมาชุบนะครับ ใช่ใช่แต่ถ้าสมมุติว่ามียังมีอ่าสภาประกาศและยังมีการดื้อดันอันนี้ผมจับนะครับ
ได้ครับ
โอเคนะครับ
จับแล้วส่งสภาด้วยนะครับอันนั้น
ได้ครับผม จับใส่บิลแล้วเดี๋ยวเอามาส่งสภาแล้วเดี๋ยวค่อยเจลเข้าคุก
ถ้าเกิดตลอจับประชาชนได้งานดำหรือว่าอะไรแล้วเห็นเขาไม่มีบัตรแก๊งหรือเป็นประชาชนแล้วมีเพนในตัวจับส่งสภาด้วยนะครับเดี๋ยวผมแบ่งเปอร์เซ็นต์การปรับค่าเพนให้
ได้ครับได้ได้เอาเพนด้วยนะถ้ามีเพนแก๊งแต่ว่าไม่ได้เป็นแก๊ง
ใช่ใช่ผมจะปรับขวดละห้าแสนแล้วก็ผมแบ่งส่วนแบ่งให้ตำรวจส่วนหนึ่งนิดหน่อย
ได้ครับ อย่านิดหน่อยในครึ่งครึ่งเลย
เดี๋ยวค่อยคุย โอเคนะทั้งคู่ แล้วก็ทางตลอรับทราบแล้ว
รับทราบครับ
หมอ
หมอรับทราบแล้ว ได้ยินแล้วอืมยืนมืออยู่ข้างหลังได้ยินแล้ว
ไอ้ไอ้เรื่องสเกลโรงพยาบาลนี้ยังเหมือนเดิมเนี่ย ไอ้รูปหน้าโรงพยาบาลเนี่ยเหมือนที่คุยรอบที่แล้ว
สเกลสเกลรอบที่แล้ว
ระหว่าง cooldown ครับระหว่าง cooldown ไม่ใช่
เราคุยกันไว้ว่าตามไกลๆได้แต่ว่าไม่ให้ไปจี้ตูดแบบว่าแบบติดตามติดอะไรเงี้ย ใช่ใช่
ดักไม่ต้องไปดักรอไม่ต้องไป
ว่าน้อย
รอ refight ระหว่าง cooldown ดีกว่าเราค่อยเล่น
เปอร์เซ็นต์ที่จะมี cooldown น่าจะน้อยผมว่าเพราะว่ายังไงสองฝ่ายก็ต้องมีการอุ้มกันอยู่แล้วถ้ามีการอุ้มเขาจะไม่ประกาศ cooldown อยู่แล้ว
อืมถ้าอุ้มกันไปอุ้มกันมาถ้ามีเคสอุ้มอยู่เขาไม่ประกาศ cooldown อยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ถ้ามี
แยกย้ายดีกว่า
กลับไปหน้าอุโมงค์
นี่มันด่ามันด่ามันด่าแล้ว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 
ว่าอะไรมึงต้องโดนเลยครับ มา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 หน้าอุโมงค์มาหน้าอุโมงค์
ไม่ต้องห่วงบัฟนะไม่ต้องห่วงบัฟ
อย่าบัฟนะ
ผมพังผมพังแล้วผมพังแล้วหน้าอุโมงค์
อาสามสองมาหน้าอุโมงค์อาสามสองมารวมมารวมอาสามสองอาสามสองอาสามสองหน้าอุโมงค์
ไม่ใส่ก่อนเนี่ยขึ้นในรถได้ปะ
โตโตมาเล่นโต
ไม่เคย
มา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 ในอุโมงค์
มาในอุโมงค์ในอุโมงค์อาสองขาวฮัลโหลลงได้ลงก่อนนะตรงอาสองขาวนะ ลงได้ลงลงได้ลง
มาเล่นมาเล่นมาเล่นอาสองอาสามสองขาว เล่นเล่นเล่นเนอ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  เฮ้ยมึงมึงคุยกันด้วยคุยกันด้วย ชนหน่อยชนหน่อยชนหน่อย
เฮ้ยอยู่หลัง
ไอ้พายอย่าเล่นแยกกับเพื่อน
ไปลูก
สวย
กูกูโดนไอ้เหี้ย
แล้วปากดี
อะไรมึงไอ้สัตว์
เฮ้ยขอไฟกันหน่อยขอไฟกันหน่อยขอไฟกันหน่อยเร็วๆตายตายเฮ้ยเฮ้ยชุบเพื่อนชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนอย่าตีอย่าตีอย่าตีไปชุบเพื่อนชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
อะไรกูได้ทำอะไรกูได้
อะไรมึงแพมอะไรมึง
ติดมันเพื่อนเร็วติดมันเพื่อน
ชุบชุบไงอ่ะพี่ไม่มี เอ ดี
มึงมายืนใกล้ๆกูมึงมายืนใกล้ๆกู
มานี่มานี่เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
เออ
ชุบศพไปชุบศพ
ให้หมดชุบให้หมด
เออตีไปตีไปหมอหมอหมอตลอชุบนะฮะหมอตลอเออสวยสวยต้องอย่างงี้
ใคร
ชุบผิดชุบผิดชุบศิลาขึ้นมาผู้หญิงผู้หญิงชุบผิดชุบผิดนู่นนู่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ระวังระวังระวัง
ชุบชุบหน่อยครับคุณตำรวจมึงโดดเรื่องงี้เลยเนาะมึงไม่กลัวตายเนาะชุบหน่อยครับชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยสวยหาคุณตำรวจโอ้โหกูมาชุบด้านล่างด้วย เอ็น ที ครับ เอ็น ที เอ็น ที เอ็น ที เป็นอย่างงี้ เอ็น ที เอ็น ที
นี่หมอเหรอหรือว่าใครอ่ะตำรวจ
เอาคุณตำรวจอย่ายิงผมครับคุณตำรวจผมจะไปเอาศพเพื่อนครับคุณตำรวจจะไปเอาศพเพื่อนจะไปเอาศพเพื่อนนะจะไปเอาศพเพื่อนผมจะไปช่วยเพื่อนจะไปเอาศพเพื่อนผมจะไปเอาศพเพื่อนผมจะไปเอาศพเพื่อนผม
เอาแลนเขียวลงพาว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 แลนเขียว
เฮ้ยมีตัวตัวหลุด
มึงเล่นสักคันมึงอยู่สักคันมึงจะจ้องที่คันไหนของเราอะ
บาวเลอร์เฮ้ยชนไปเลยพี่ชนชนเฟอร์ชนเฟอร์
บาวเลอร์
เอาเฟอร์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 
เฮ้ยมึงโฟกัสอีโวขาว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 
มันแยกน้อย
ไอเนอร์ไอเนอร์รีบมาไอเนอร์มายังเนอร์
กูอยู่กูอยู่ในไฟ
เออใครพังบอกนะฝั่งเราอ่ะ
ใครแค่ทำ
เข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน
คันหนึ่งเอาพังเลยเนี่ยกลางถนนน่ะกลางถนนเอาเอามาดิ
เฟอร์เจ็บมากเฟอร์เจ็บมากเฟอร์มันเจ็บมาก
มึงอย่าแยกมึงอย่าแยก
มึงเล่นใกล้ๆกัน
มึงมาตรงอีโวขาวอีโวขาวอีโวขาว
มาอยู่ใกล้ๆอีโวขาวไว้
ขาวนะอีโวขาวนะตรงเบอร์อะ
ชนชนชนเออ
เอาให้พังสักคันเอาให้พัง
กูพังแล้วนะอีโวกูพังนะอีโวกูพังแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามารวมอีโวขาวรวมอีโวขาวตรงบันไดตรงบันไดตรงบันไดมารวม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 ลงแล้วลงแล้วรถพังรถพังรวมรวมรวมของในช่องด้วยดูของ
มาตัวนี้ตัวหลุดอ่ะเอ้าหายไปไหนวะ
เฮ้ยกูโดนยิงไอ้เหี้ย
อย่าลุมเยอะอย่าลุมเยอะ
อย่าลุมเยอะอย่าลุมเยอะไม้ออกไม้ออกไม้ออก
ไม้ออกไป
สามเล่นขวามันอยู่ในรถด้วยขวา
นะเรียกกูนะเรียกกู
ออกไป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 
มาลงแล้วนะมาลงแล้วนะมาลงแล้วนะ
ลงนะมึงชนเลยมึงชน
ไฟชนดันแล้วลงอย่าไปอยู่หลังไฟเยอะมึงดันขึ้นมาดิมึงดันขึ้นมาสวย
สวย
ไป เฮ้ยขอไฟกันด้วยขอไฟกันด้วยขอไฟกัน
พี่มีตัวชุบมันมีตัวชุบมีตัวชุบอยู่บนรถบนรถสามห้าศูนย์ดำสามห้าศูนย์ดำ
พี่อยู่ไหนอะพี่อยู่ไหนมึงก็เรียกดิพี่อยู่ไหนอะพี่อยู่ไหนอะพี่อยู่ไหนอะ
ผมกางตัวให้ผมกางตัวให้พี่
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
เราไหวแล้วจะมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เพื่อนมึงเอามันดิสัตว์แดกคืนดิคืน
มีเธอชุบยัง
มีแต่ชุบ
โอ้ยควายทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรสัตว์ทำเหี้ยอะไรแกไหนปากดีเหรอ
เฮ้ยมาตรงนี้ดิมาตรงนี้ดิ
ปากดีเหรอไอ้สัตว์สายพี่สับตัวสับตัวสับตัวปากดีเหรอไอ้ควายโง่ดิมึง
เหี้ย ไป
โง่อีตัวดิมึงตาย
ชุบพี่อะไรเรา
มันชุบมันชุบ
ชุบตำรวจ
เฮ้ยอุ้มอุ้มมัน
มาไอ้เหี้ยปลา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 กูอยู่ไหนปลากูอยู่ไหนทำได้ไหมครับอยู่โรงพยาบาล
นี้เลย
เออ
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
ตำรวจอยู่ข้างล่าง
ปล้นก่อนนะ
อ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่เราไม่เล่นเลเบลนะตำรวจมันเยอะไม่คือผมไม่มีไม่มีไม่มีที่ห่อ
มาเพื่อนห่อห่อห่อ
มีอยู่ไหน
มัน
กูดีอยู่ดีอ่ะ
พี่อยู่ไหน
พี่พี่พี่ใครใครที่รอดรวมกันได้ป่ะ
ปล้นกดตัวอะไรวะ
อยู่แถวที่ฟ้า
ปล้นมันกดกดจีปล้นนะเพื่อนกดจีปล้นมัน
วงแดง
แล้วเราต้องปล่อยมันก่อน
ปล้นไม่ได้
อย่านัวไหมอย่านัวไหมใจเย็นอย่านัวไหม
พี่พี่มามามาเจอแลนฟ้าได้ไหมที่ใครเอาเจ้าส่งมาส่งแลนฟ้า
โอ้ย
พากูไปแลนฟ้าดิ
เฮ้ยพี่พี่พี่ครีมครีมตัดโซ่แล้วปล้นได้ปะครีมตัดโซ่ พวกครีมตัดโซ่ถุงห่อปล้นได้ปะ
ถ้าใครว่างมารับหน่อยนะ ผมถามมาดิถ้าสมมติว่าตำรวจมันช่วยได้มันจะไปไหนโรงพยาบาลถูกปะ
มันมันจะเอาโรงพยาบาลรอมึงรอดักแม่งต่อ
เราต้องรอเอาอีกอ่ะ
พี่
ถังน้ำกูปล้นพี่อะไรหมดอ่ะ
พี่
โอ้โหมึงวิ่งกลางถนนทำไมอย่างนั้นตำรวจเห็นดิมึงโดนจับนะ
ถุงห่อกับไอ้เนี่ย
ใครจะเอา
กูปล้นโทรศัพท์ปล้นโทรศัพท์มาได้เพื่อน
พี่มึงรถว่า
ห่อแล้วนะ
ได้เป็นสิบสองต้องไม่กูคนได้ปะขอร้องละ
ไม่เพื่อน
ไม่ควรวิ่งอย่างนั้น
กูบอกว่าให้มึง
รถผมออกมาแล้ว
ไม่
รัดเข็มขัด
ใช่แต่คือให้เอาศพมันไปทิ้งที่อื่นมันมันแน่เลยมันแน่เลยคันแดงอ่ะสามห้าศูนย์มัน
เฮ้ยเจมขึ้นทำไมมันไม่รู้อะ
เสาสี่ใช่ไหม
เพื่อนเพื่อนกูชิบหายกูโดนตำรวจเพื่อน
เสาไหน
กูโดนหอ
ไม่โดนเสาไหน
รอดเลย
ติดติดบนบนตึก
ตรงนี้ตรงนี้
เสาไหน
นึงพี่เป็นหนึ่งนะผมกำลังหาทาง
ขึ้นขึ้นมาขอคอยอ่ะ
ข้างล่างตำรวจอยู่นะข้างล่างต่อ
ใครวะใครวะมัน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 ชนมันดิชนมันดิเฮ้ย
คันนี้มันคันนี้มัน
สองพันสองพันสองพันเฮ้ยกลุ่มใหญ่กูมีแค่นี้นะไอเว้นกูจะโดนแล้วมันมันก็สองพันกูก็สองพันตอนนี้ไม่มีใครกูเห็นเพื่อนแล้ว
เอาให้ไหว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 
กูไม่สามารถคัดออฟมึงได้นะต้องเล่นกับไอ้พวกนี้ชนชนอาสามสองเราอะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดดเดี๋ยวรอเพื่อนมา
ตอนนี้ได้อยู่ไหนอะ
อยู่คุกอยู่คุกถ้าว่างมาคุกถ้าว่างมา
น่าจะจอดอยู่บนเนินเมื่อกี้
สามคนมันมีสามคนเรามีสี่คน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
มาเติมมาเติมมาช่วยชนหน่อย
คุกใหญ่ลงคุกเลยครับคุกใหญ่
อาสามสองถ้าพังก็จอดแล้วก็ยืนยืนเฉยๆเลยก็ได้ มี
มีตัวหนึ่งหลุดอยู่ในกระดาษกลางเมืองอ่ะ
จุกรอเพื่อนจุกรอเพื่อน
ปล่อยปล่อย
ไม่ปล่อย
เราเรายอมเลยปะเนี่ยหรือเราจะวิ่งต่อ
ไม่ทำอะไรอ่ะ
กลุ่มใหญ่อ่ะ
เขา
ฮะ
ยื้อยังไงก็ได้ให้เคสโดดน้ำที่สุด
ใหญ่
ไม่ถ้าสมมติ
ใหญ่มาก
ถ้าสมมติมันหมดอ่ะเราเราทำไงต่อเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยมัน
หนีแล้ว
วิ่ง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 
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนมาซ่อมรถมาซ่อมรถมึงมึงลงไปเม
ไม่น่ารอดว่ะกูแต่งกูไม่น่ารอด
ลงไปเมเลยผมไม่มีมีด
แล้วกูพังนะเพื่อน
กลุ่มใหญ่มากลุ่มใหญ่มาหน่อย
ไปกำลังไปมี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 รถไหมเพื่อนฮัลโหล
มีมีแต่ต้องไปพาวอ่ะ
มาดิ
มาดิขึ้นไม่แต่ยังไม่ได้กดตังค์เลยกดตังค์ก่อน
มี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 
รัดเข็มขัด
ที่พาวนี่คือตลาดเลไทยเหรอ
ใช่ใช่พาวทะเลทรายมี
ไม่ได้ไม่ได้เพื่อนไม่ได้
ไม่แต่มันตีกูไม่หยุดเลยนะ
จอดจอดถ้าจอดให้กูพาปุ๊บแล้วมึงกันกันก่อนนะมันมี
เออไงมันมีปะ
มึงอยู่กันตรงไหนวะที่โดดลงมาเมื่อกี้บอกกูได้ปะกูมา
ไม่รู้อ่ะนายนายนาย
หายนายหาย
หายพักนึงแล้วเนี่ย
มันไม่ตามแล้ว ตามอยู่ ตามข้างหลัง ตามอยู่ตามอยู่
เจอปะเคสเคสละเคสหนึ่งอ่ะตำรวจอยู่กลางเมือง
เลี้ยวซ้ายเข้าไปในอันนี้ได้ปะ
กันหน้ามันปะกันหน้า
มันตามเราอยู่นะเว้ย
ต้องขับซูบารุอ่ะ
อ่าแก๊งมันตามผมเกือบหมดทุกทุกทุกตัวเลยนะพี่
อุ้ยเฟอร์รารี่แรงจัด
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
ไล่กับตำรวจอยู่
โอเคตอนนี้ใครไม่ได้ทำอะไรนะมากันหน้ามัน
มันจะจับแล้วมัน
แถวแถวผมเยอะจัดอ่ะอยู่กับผมก็มีเลทเยอะจัด
ลุงไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเราเราเรารถมารับอยู่หลังคุกอะมีใครบ้างที่มารับได้บ้างผมรับผมรับผมรับ
อยู่โฮมโปรเยอะมากนะพี่
ได้นะตำรวจไล่แล้วสามพัน
เออถ้าเกิดใครใครที่ไม่ได้ทำอะไรตอนนี้ไม่ทำอะไรเลยนะมารวมมารวมกันหามารวมหาลมหน้าคุกมา
ที่โฮมโปรเยอะมากนะใครเข้าใครจะเข้าเลเวลอะไรทำเลยเยอะมาก
รวมหน้า
เลเวลเลเวลว่างใช่ไหมผมจะได้ไปครับ
น่าจะว่าง
หมดยัง คงหมดหรือยังถามเนี่ย
บัฟไปไม่ต้องสนบัฟไปไม่ต้องสนใจบัฟไปเลยไม่ต้องสนใจบัฟไปเลย
เจมึงไปเอาคัทออฟมาแล้วก็คนที่
ไอ้เหี้ยนี่แบบโคตรโคตรแอกอะ
กังหันลมหน้า
เดี๋ยวโดนกูไอ้สัตว์
ตอนนี้
ไอ้ไอ้นายรอดแล้วนะ
โอเค
เหลือใครอีกใครอีก เว้นอ่ะ
แอบแอบหายนะแอบหายนายหายนายรอดแล้ว
แล้วค่ะ
เว้นหายเว้นโดน
เจไอเจไอเจไอหาย
หาย
ตายชิบหาย
สามนะ
เจไอ
เว้ย
อยากจะ
เหี้ยโง่
โยมาตะโยไปเอาตะโยมาเอา
ของพี่เหลือประมาณยี่สิบนาทีนะยี่สิบห้านาทีประมาณโดยประมาณ
ว่ายี่สิบห้านาที เหลือครึ่งชั่วโมง
ไม่เป็นไรอย่ามาอย่ามารอช่วยพี่ไว้รอเซตกลุ่มไว้สักกลุ่มของพี่อยู่ใต้ล่างสะพานสะพานสะพานพระรามแปดที่อยู่หลังบ้านดูไว้ บ้านดูไว้ที่อะไรวะสนามกอล์ฟ ใช่ถ้าห้าครึ่งเออหมด มึงเซตกลุ่มใหญ่ไว้รอช่วยมึงรอตัดตำรวจให้หน่อยเจอที่ไหนบัมเลยตัดตำรวจ เซตกลุ่มกลุ่มใหญ่ตอนเนี้ยไม่ต้องโฟกัสตัวหลุดมึงโฟกัสเคสเพื่อนที่อุ้มพยายาม trade เพื่อนตัดรถตำรวจ ด่วนเลยน้องด่วนเลย รถพี่จะพังแล้วโก้รถพี่จะพังแล้วโก้
ยิงดิตำรวจ
โก้ไปโอ้โหแม่งเอ้ยเปิดประตูพอดี
ไอ้
ไปไปไปนี่เป็นเป็น
เกี่ยวอะไรเนี่ย
สับไปเลยนีออนไป
ยิงแล้วยิงแล้ว
ไหวตกรถเอาเดินต่อ
ผมไม่เกี่ยวครับผมซ่อมรถอยู่ บอกว่าผมไม่เกี่ยว
โอ้โห
บอกว่าไม่ผมซ่อมรถอยู่
เคลียร์ครับ
เลยชิวๆเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
โอเคโอเค ผมมีผมมีผมมีหมออยู่
อ่าเบอร์อะไรครับ
ศูนย์หกห้าเก้าศูนย์ครับ
อ่าอะไรนะครับ
ศูนย์หกห้าเก้าศูนย์ครับ
ส่งกลับโรงพยาบาลดีกว่า
ได้ครับได้
เอาเดี๋ยวส่งกลับโรงพยาบาลเคสนึงนะ
อย่างสดแม่งเลย
มีคนบนรถมีคนอยู่บนรถไม่ได้ไม่ได้ มีคนอยู่บนรถมีคนอยู่บนรถ
รัดเข็มขัด
หมอมาหมอมาหมอหมอมาเอาศพแล้วนะหมอให้หมอไปเลยให้หมอไปเลยมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
เอามันไปทิ้งน้ำอ่ะไปทิ้งไกลๆ
ผมเอามันผมเอามาทิ้งไอ้แต้วแต้วขอบทะเลเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยมึงถ่ายรูปหน้าสมเพศมันลงทวิตดิมึงถ่ายรูปไอ้ตัวหน้าสมเพศลงทวิตดิ
ถ่ายถ่ายถ่ายได้อย่างเดียว
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
ไม่ให้นะ
ให้ให้ไปเลยพี่ให้ไปเลยให้ไปเลย
ไม่ไม่ไม่แล้วมันเราอุ้มลงรถไม่ได้เหรอประตูมันหลุดหรือว่าอะไร
ไม่ได้
เอ้าไอ้เหี้ยก็รถมันล็อกทำไงอ่ะ
อันนี้มันมันใช้รถมึงมึงมาเซ็ตมาเซ็ตของมาเซ็ตของเลเบลมามาเซ็ตของเลเบลให้มันเสร็จครบครบ
ผมเอามันมาทิ้งน้ำแล้วผมเอาผมเอามัน
ทำอะไรได้
ทิ้งกับเชือกน้ำแล้ว
เลเบลมา
รัดเข็มขัด
รีบทำตอนเนี้ย
รอด้วยรอด้วย
ช้าเพื่อน
อะไรโต
เลเบลไปเลเบลไป
ไอ้เลเบลเลเบลโอ้ย
ไปเลเบลไปเลเบล
เข้านะรอก่อนนะรอก่อนนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมึงรอเพื่อนอยู่
ปลดเข็มขัด
คือช็อตนี้คือผมไม่คิดว่ารถมันจะจมน้ำนะเว้ยเพราะว่าตอนมาคือรถมันไม่จม ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูอยากไปบัฟมันหน้าโรงพยาบาลว่ะไอ้เนอร์กูอยากไปเป็นตัวซุนกับมึงอะ
อะไรไปดินายไปดินายนาย
ตัวซุน
นายสนใจปะล่ะ
มึงพากูไปหน้าโรงพยาบาล
นายอย่าเลื้อนนายอย่าเลื้อน
โอ้โหมันอะโคตรเลื้อนกูจะบอกไว้เลย
รัด เข็มขัด
ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เรามีต่อและเราต้องมีออกรบกับยุทธถาถีคู่เดิมนี่แหละครับ ก็เอาเป็นว่าสกอร์ตอนนี้ผมนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์นะครับ ก็คือเขาเล่นกันยี่สิบเออก็จะแพ้หรือชนะ เดี๋ยวเรารอติดตามกันเลยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ